เรื่องการเจริญ หรือทำให้ มีปัญญาเห็นแจ้งรู้จริงนั้น ผมได้ทำวิธีการเคลื่อนไหว นี่ผมรู้จริง ไม่ยืมคำพูดใครมาพูดทั้งหมดเลย ผมเอาความพูดความเห็นความเข้าใจของผมเอง มาเล่าสู่ฟัง ใครต้องการก็ทำ ถ้าใครไม่ต้องการแล้วก็ฟังแล้วก็ เอาไว้จำไว้บางทีบาดมีโอกาสมีเวลาข้างหน้าเราจะได้ประพฤติปฏิบัติตามไป ดังนั้นการทำความรู้สึกเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญอย่างใด อาจจะมีความสงสัยอย่างนั้น ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สิ่งที่ไม่เคยรู้ผมรู้ สิ่งที่ไม่เคยเห็นผมเห็น สิ่งที่ไม่เข้าใจผมเข้าใจ เมื่อรู้เห็นเข้าใจซาบซึ้งตึงใจแล้วไม่หลงไม่ลืม พูดเรื่อง การเห็น การรู้การเข้าใจผมทำพลิกมือขึ้นควบมือลง ยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลัง ก้มเงยเอียงซ้ายเอียงขวากลืนน้ำลาย ลงไปในลำคอขอให้รู้สึกตัว และพลิบตาก็ให้รู้ ความรู้สึกอันนี้แหละมากขึ้นมากขึ้น ความไม่รู้มันหายไปมันจางไป ความรู้มากขึ้นมากขึ้นมันเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ เกิดปัญญา เกิดมีแสงสว่างในใจแต่ไม่แสงสว่างคือแสงเทียนแสงตะเวนนี่ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น คือเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ ไม่พลาดผิด รู้ตามเห็นตาม ที่พระพุทธเจ้ารู้จริงๆดังนั้นการรู้ก็รู้รูปรู้นามนี่เองทีแรก แต่ทำจังหวะจึงรู้เมื่อไม่ทำจังหวะไม่รู้ เพราะผมไม่รู้เนี่ย ทำพุทโธ หรือนับ1 2 3สัมมาอรหัง พองยุบ อานาปานสตินี้ผมบ่รู้ หรือผมไม่รู้ ใครจะรู้ก็เรื่องของคนอื่น ผมรู้เรื่องนี้ผมก็ต้องนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง รู้รูปรู้นามนี่เองรู้ก็ได้ไม่ได้รู้อื่นเลย รูปก็ของเรานี่เองรูปเรานี่แหละ รูปธรรมนามธรรม รูปโลกนามโลก รูปโลกนามโลกมีสองอย่างด้วยกัน คือโรคทางเนื้อหนังเจ็บหัวปวดท้องเป็นบาดเป็นแผลนี่ต้องไปหาหมอ ที่โรงพยาบาล ให้หมอที่โรงพยาบาลเซ็กร่างกายแล้ว หมอจะให้ยา เมื่อให้ยามากินบางทีก็หายบางทีก็ไม่หาย บางทีก็ตายก็เป็นนะนี่เป็นอย่างนั้น โรคทางจิตใจแบบเนี้ย แต่ร่างกายรูปนามนี่ไม่เป็นอย่าง ไม่คำว่าไม่เป็นอย่างเนี่ยไม่เป็นอะไร หรือไม่เป็นไรมันเป็นคำหมายคำพูดจึงมันเคลื่อนไหวไปมาได้ แต่ความจริงแล้วธรรมะนั้นเคลื่อนไหว ไม่ได้ รู้ยังไงต้องเป็นอย่างนั้นเป็น จิตวิญญาณเป็นโลกคือมันมีพอใจ มีไม่พอใจ มีดีใจ มีเสียใจ ขัดเคืองใจหรือว่า ไม่ชอบใจหรือชอบใจอย่างนี้อันนี้จิตวิญญาณเป็นโลก ทำอย่างไรจึงจะหายต้องเจริญสติ เจริญสมาธิเจริญปัญญา ให้จิตใจแจ่มใส ให้จิตใจว่องไว เมื่อจิตใจแจ่มใสจิตใจว่องไวแล้วสามารถที่จะตัด หรือจิตใจที่สกปรกนั้นทิ้งเป็นอย่างนั้น เมื่อรูปโลกนามโลกรู้ดีแล้วก็รู้สมมุติ รู้ทุกขังอนิจจังอนัตตานี่เอง ทุกขังอนิจจังอนัตตาก็สมมุติพูดขึ้นมา ทีแรกผม รู้ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นผมงอกฟันหัก เนื้อหนังมันแห้งมันแห้วไป หรือมันย่นย่อมันยานไป เข้าใจอย่างนั้น แต่เมื่อมาปฏิบัติแล้ว ไม่เป็นอย่างนั้น มันเป็นตัวเคลื่อนตัวไหวนี่เองพลิกมือขึ้นคว่ำมือลงมันเป็นทุกข์ มันพลิกตามันเป็นทุกข์ มันหายใจเข้าหายใจออกมันเป็นทุกข์ ก้มเงยมันเป็นทุกข์เอียงซ้ายเอียงขวามันเป็นทุกข์ กลืนน้ำลายเข้าในลำคอนี่ก็เป็นทุกข์ เราพลิกตานี่เลือดซ้ายแดขวาพลิกขึ้นพลิกลงมันเป็นทุกข์ทั้งนั้น อันความทุกข์อันนี้แหละ พระพุทธเจ้าสอนเราให้เรามีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่คือยืนให้มีสติเข้าไปรู้ เดินให้มีสติเข้าไปรู้นั่งสติให้มีสติเข้าไปรู้ นอนให้มีสติเข้าไปรู้ ท่านสอนให้เรามีสติเข้าไปรู้ในอิริยาบถทั้งสี่เท่านั้นก็ยังไม่พอ ท่านยังสอนให้เรามีสติเข้าไปกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ตามเนี่ยท่านสอนอย่างนี้สอนความจริง ท่านมีความหมายสอนอยากให้เรารู้เรื่องทุกข์นี้เอง ดังนั้นเมื่อผมทำแล้วมันรู้จริงๆรู้ของจริง รู้แล้วบ่เปลี่ยนแปลงบ่แปรผันมั่นคงถาวร บาปคือมืดนั่นเองบาปคือไม่รู้ บาปคือโง่นั่นเอง ถ้าหากยังมืดจิตมืดใจยังโง่อยู่ยังไม่สลาด แม้จะทำบุญให้ทานรักษาศีลเท่าใดก็ตามยังมีบาปอยู่นั่นเอง บุญแบบนี้บุญคือรู้ บุญคือเข้าใจบุญคือสว่างใจ บุญคือไม่ทุกข์ อันไม่ทุกข์นั่นแหละท่านเรียกว่าบุญ ดังนั้นจึงว่าคนไม่รู้บุญเอาบุญไม่ได้ คนไม่รู้บาปหลีกบาปไม่ได้ เมื่อรู้อันนี้แล้ว สิ่งที่ผมเลิกได้ทันทีเลย ผมรู้ทุกข์แล้วผมเลิกได้ทันที ผมมารู้วิปัสสนูนี่ ผมอาบน้ำมาแล้วผมมาเดินจงกรม ย่างไปย่างมาคล้ายๆมีคนมาซุกข้างผมนี่ครับ วูบนึง ผมก็เลยดูไม่เห็นอันใดเลย มันคิดขึ้นมาครั้งที่สองเนี่ยผมรู้ ครั้งที่สามเนี่ยผมรู้จริงๆครับ รู้แล้วผมทำเหมือนแมวกับหนู บ้านเรามีหนู ต้องเอาแมวมาเลี้ยงไว้แมวตัวน้อย หนูตัวใหญ่มันออกมา แมวมันไม่เคยกลัวหนูมันก็จับหนูเลยหนูมันตื้นมันก็แล่นหนีหนูแมวมันก็ติดหนูไป อันนี้เป็นความรู้ของอวิชชาครับ อวิชชาแปลว่าไม่รู้ หนูตัวน้อยมันไม่มีสติ มันไม่มีสมาธิมันไม่มีปัญญามันยังไม่สามารถตัดความรู้อันนั้นทิ้งมันยังวางความรู้อันนั้นไม่เป็น มันก็เลยเข้าไปในความรู้ มันก็เลยรู้ผีรู้เทวดาไปสอนผีสอนเทวดานี่มันเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นความรู้ของวิปัสสนู เมื่อผมรู้อันนี้แล้วก็ความคิดนั่นนะมันคิดเราเห็นเรารู้เราเข้าใจ แจ่มใสดีว่องไวดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บ ความคิดมันทุกหยุดทันทีครับ เมื่อความคิดมันหยุดแล้วเราก็ สมมุติมันคิดลอยเรื่องนะครับ เราจะทันมันเรื่องเดียวทีแรกนี่ มัน90เรื่อง99เรื่องมันบ่ไม่ทันมัน บัดนี้มันคิดขึ้นมา100เรื่อง เราทันจาก5เรื่อง แล้วมันกันยัง95เรื่องเท่านั้นเอง บัดนี้มันคิดขึ้นมา100เรื่อง เราได้10เรื่อง มันก็ยังไม่ทันมัน90เรื่อง เราพยายามทำความรู้สึก การเคลื่อนไหวนี่เองครับ ความรู้สึกนี่ความเคลื่อนไหวนี่ มันตัด มันทำให้หยุดจึงว่า สติปัญญาหรือสมาธิปัญญา มันแจ่มใสได้ครับ มันก็เลยหยุดความคิดนั้นได้ อันความคิดนั่นน่ะมันไม่รู้ครับ มันเข้าไปในความคิด แต่บางคนเข้าใจว่าผมทำวิปัสสนา เคลื่อนไหวไปมามันไม่มีในตำรานะครับ อันนั้นผมเข้าใจว่าแม้จะเรียนนักธรรมตรีโทเอกถึงมหาปริญญาก็ตาม ผมว่ายังเรียนน้อยเกินไป ไม่เรียนฝ่ายโลกก็ตาม จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ตาม ถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจเรื่องนี้ผมว่ายังเรียนน้อยเกินไป หรือยังไม่แตกฉาน ยังไม่รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ทำไมจึงไม่มี ก็พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน และให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวเนี่ยท่านสอนอย่างนั้น จะไปหาว่าบ่มีผมเข้าใจว่าเรียนน้อยเกินไป แม้จะแตกฉานในพระไตรปิฎกก็ตาม เรื่องความรู้ของคนนั้น แต่ว่าดีเขาว่าไม่มีก็ดีแต่ผมว่ามันมี เพราะมันเป็นคำพูดคำสอน ของพระพุทธเจ้าอันนี้เรื่องให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถนี้ จึงว่ารู้ตามเห็นตามเข้าใจตาม ที่ผมพูดมานี่เป็นความจริง แต่รู้ตอนเช้าเรื่องนี้ครับ ตกเย็นมาผมก็รู้ความคิด เมื่อรู้ความคิดดีแล้วความคิดมันหยุดเอาหยุดเอาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นจึงว่ามาเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา
ดังนั้นการเจริญสตินี่ครับ เจริญความรู้สึกนี่มันสามารถทำให้ความคิดหยุดได้ อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟัง พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่นั่นคือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค เราได้ยินได้ฟังมาแล้วเรื่องอย่าง แต่เราบ่รู้ คำว่าบ่รู้นั่นกับ โมแมนแต่ว่ารู้ หักไม่ใช่รู้รู้อย่างบ่รู้ รู้อย่างผู้รู้ ต้องฟังให้มันดี รู้อย่างผู้รู้รู้อย่างใดกันรู้อย่างผู้รู้นั่นคือ เรารู้ความคิด เห็นความคิดเหมือนกับแมวที่มีกำลังนั่นนะพอดีมันคิดปุ๊บ เราเห็นปั๊บ ความคิดมันหยุดเลย อย่างทุกต้องกำหนดรู้ ไม่ใช่กำหนดบนอื่นเนี่ยครับ กำหนดการเคลื่อนไหวเนี่ย พลิกมือขึ้นรู้สึกตัว คว่ำมือลงรู้สึกตัวเอียงซ้ายเอียงขวา ก้มเงยเนี่ยรู้สึกตัวอันความรู้สึกตัวเนี่ยเพราะว่าทุกต้องกำหนดรู้เนาะ มันเป็นตัวทุกข์อย่างที่ผมว่าให้ฟังเมื่อแลงวัน เคลื่อนไหวไปมาทุกอิริยาบถนั้นเป็นตัวทุกข์ เป็นทุกขังเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาครับ ทุกขังเป็นมันติดอยู่กับรูป อนิจจังแปลว่าห้ามบ่ได้ มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน อนัตตาบังคับบัญชาบ่ได้ มันเป็นเองครับอย่างพริบตา มันพริบอย่างสีตั้งแต่น้อยๆขึ้นมา เราเคยรู้มันไหม ไม่เคยรู้ครับ มันเลือดซ้ายแลขวาเนี่ย มันเกิดมามันก็เป็นอย่างนั้นมา รู้ไหมไม่เคยรู้ผม คนอื่นอาจจะรู้ ยังเคลื่อนไหวไปมาเนี่ย รู้ หักไม่รู้ มันไม่รู้ด้วยสติปัญญาครับ มันรู้อย่างคนสามัญธรรมดาซื่อๆจึงว่าทุกต้องกำหนดรู้ พระพุทธเจ้าสอนเมื่อมารู้อันนี้แหละครับพอดีมันคิด เราก็มาอยู่กับความรู้สึกความคิดมันหยุด ทุกข์จึงมากำหนดรู้มารู้ตัวนี้สมุทัยต้องละ เราละมันบ่ได้สมุทัยครับ เพราะมันเป็นตัวคิดนี่ครับ สมุทัยทำให้ทุกข์เกิดอาจารย์มันคิดเอาเข้าไปในความคิด บัดนี้พอได้มันคิด หรือมันบ่คิดก็ตามเอามากำหนดการเคลื่อนไหวอยู่อย่างนี้ครับ พอดีเคลื่อนไหวเรารู้ พอได้มันคิดปุ๊บ เรารู้มันก็มาอยู่กับการเคลื่อนไหวนี่ครับ อย่างนั้นจึงว่าสมุทัยต้องละมันละด้วยการเคลื่อนไหวพี่ครับ มักต้องเจริญอาจารย์ ก็ทำบ่อยๆแล้วครับทำการเคลื่อนไหวนี่ต้องมีสติกำหนดรู้การเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถนี่แบบมักต้องเจริญ นิโรธทำให้แจ้ง มันเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ มันแจ้งแจ้งเรื่องทุกข์ ทุกข์นี่มีหลายทุกข์เลยครับทุกข์บ่มีเงินบ่มีทองนั้นอีกทุกข์นึง นิโรธทำให้แจ้งแจ้งอันใด แจ้งเพราะเราเห็นจริงนี่เองครับ จึงว่ารู้ทุกข์จริงๆ ความจริงบทหนึ่งที่ผม ประสบหรือผมได้ศึกษาเล่าเรียนมาปฏิบัติมาจะนำมาเล่าให้ฟังทุกคนหนีไม่พ้น หนึ่ง เกิดมาแล้วต้องตายแน่นอนที่สุดคนตายนี่ สอง พูดสั้นๆ สิ่งที่เฮาที่ประสบก้อนที่เฮาจะหมดลมหายใจนี่ครับ สิ่งนั้นต้องปรากฏซะก่อนเมื่อสิ่งนั้นบ่ปรากฏแล้ว เฮาจีบ่ฮู้จัก เฮาจีบ่ฮู้จัก เฮาจีไปด้วยความมืดหรือ จีไปด้วยความเห็นแจ้ง ถ้าจีไปด้วยความเห็นแจ้งนั้น อย่าเกียจขลาด อย่าท้อถอย ต้องทำความรู้สึกตัวให้มากๆถ้าหากผู้ใดเกียจค้าน ผู้ใดท้อถอยแล้ว อ่อนแอแล้วจะไม่ทันได้รู้จะไม่ทันได้เห็น แต่ก็ต้องประสบ นี่สัจจะคือของจริงแท้ จะหมดลมหายใจเลยแต่เขาเคยว่ากัน เคยได้ยินครูบาอาจารย์ว่า คน ได้มีกิเลสตายแล้วเกิดตื่มเพิ่นว่า คน ได้บ่มีกิเลสตายแล้วบ่เกิดตื่มไปนิพพานเพิ่นว่าจังซั่น เฮาบ่เข้าใจ เขาบ่เข้าใจเพราะว่าเขาบ่มีเด้แต่มันมีสิ่งนั้นบ่ทันปรากฏ สิ่งนั้นบ่ทันแสดง เมื่อสิ่งนั้นปรากฏ สิ่งนั้นแสดงออกมาแล้วเขารู้เองเห็นเองเข้าใจเอง เพิ่นว่า วิราคะ ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เขาเว้าซื่อๆเด้หมู่น่ะ ต่อเมื่อเขารู้จักกูเด้ มันจะเป็นวิราคะแท้ๆได้ครับ อันเขาเว้าวิราคะโอ้มันเว้าซื่อๆได้ครับความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันบ่เบื่อ มันกี่เบื่อจังไหน เมื่อเขาเห็น เขาเป็นเขามี เขารู้แล้วเนี่ย นี่แหละวิราคะความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจริงๆผมก็เลยเปรียบเอาไว้ อย่างที่เขาว่าพระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวเนี่ยอาการเกิดดับอันนี้แต่ทุกคนต้องปรากฏจริง ผมเลยสมมุติให้เอาเชือกไนล่อนเขานี่ มัดเสานั้นเสานี้หรือหลักนั้นหลักนี้ มัดเท่งๆ ตึงๆแล้วตัดตรงกลางปักขาดแล้วปุ๊บมันแสดงเข้า มันสะท้อนเข้ากับหลักของไผ่ของมัน มันที่เป็นอย่างนั้นล่ะ มันจะเข้าสู่สภาพของมันอย่างนั้นอันนี้แหละ พระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวนะครับ ผมพระพุทธเจ้าโบยาวจึงจากเทือ ค่าสองข้อมือตามเดิมมาท่าน เมาซื่อๆได้บ่ได้ผมในศีรษะได้ครับ พระพุทธเจ้าตัดเสื้อมันขาด แต่บ่ได้ตัดมันดอกมันเป็นเอง นี่แหละจึงจะรู้จักว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลย มันจะมารวมอยู่จุดนี้ ถ้าหากเขาบ่ได้มารวมจุดนี้แล้ว หรือว่าเขายังบ่รู้ความหมาย การเจริญสติการเจริญสมาธิการเจริญปัญญานั้นที่สงสัยครับ ถ้าเรามาถึงจุดนี้แล้ว บ่มีความบกพร่อง บ่มีความสงสัย เพิ่นว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ฟัง คนเกิดมาร้อยวันพันปีก็ตาม ถ้าหากบ่รู้บ่เห็นบ่เข้าใจสภาพภาวะอาการเกิดดับนั้น ชีวิตของผู้นั้น เป็นหมันคนนี้ บัดนี้บุคคลผู้เกิดมาเพียงวันเดียว รู้เห็นสภาพภาวะอาการเกิดดับ ชีวิตของผู้นั้นมีค่ามีราคามีประโยชน์กว่าบุคคลผู้เกิดมา100 ปีเพิ่นว่าจังซั่น บัดนี้ ว่าทางบวชบัดนี้ คนนึงบวชมาตั้งแต่น้อยๆ100 พรรษา ถ้าหากยังบ่เข้าใจ บ่ได้รู้บ่ได้เห็นสภาพภาวะอาการเกิดดับอันนี้ การบวชของผู้นั้นก็เป็นโมฆะหรือเป็นหมันเพิ่นว่าจังซั่น บ่มีค่าเพิ่นว่า บัดนี้บุคคลผู้บวชมาวันเดียวนี่ รู้เห็นสภาพภาวะอาการเกิดดับอันนี้แหละ มีค่ามีคุณมีประโยชน์มากกว่าผู้บวช100 พรรษาคนเพิ่นว่า จึงว่าให้เราศึกษาจริงๆเพราะมันหนีบ่พ้นนะครับ นี่แหละความจริง ความจริงนี่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นบ่ได้ ผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่ของท่าน ผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ชายอยู่ของท่าน เขาจะเห็นเพศได้อันนี้ แต่ความจริงที่ผมว่าเนี่ยทุกคนต้องประสบเรื่องนี้ ต้องตายจริงๆก่อนที่จะตายต้องประสบเรื่องนี้ก่อน อันนี้แหละสัจจะที่เปลี่ยนแปลงบ่ได้ เป็นสัจจะเป็นความจริงแท้ แม้จะรู้ก็เป็น บ่รู้ก็เป็น สมมุติคนที่บ่รู้แบบนี้ เหมือนกับไต้เหมือนกับเฮาไปกลางคืนไปเดินมืด จะซนหลักซนตอลงคูลงคลอง ไปอย่างนั้น บัดนี้คนที่รู้บัดนี้ เหมือนเฮาไปกลางแจ้งไปเมื่อสวย เป็นตมเป็นเลนเป็นหลักเป็นตอเป็นเสี้ยนเป็นหนามอยู่บ่ได้เขาจะเห็นมัด เขาจะย่างไปสบายไปเป็นอย่างนั้น เพราะต้องการให้คนรู้ของจริง ที่ฟังผมว่าเนี่ย แต่บ่ทันเป็นก็ต้องให้จำเอาไว้ ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามต้องแน่นอนนี่แหละเป็นบุญแท้เป็นกุศลแท้ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียวครับ ถ้ารู้จุดนี้เราเหมือนฟ้ากวมดิน เหมือนฟ้ากวมดิน ที่เราให้ทาน รักษาศีลทำความสงบนั่นดีแล้วแต่มันบ่ไม่สงบอันนี้ สงบอันนี้เพิ่นว่าวิมุตติคือความหลุดพ้นว่าซั่น หลุดพ้นแล้ว ย่อมมีเครื่องสัญญาให้โลด หลุดพ้นแล้ว มีผู้มาตักเตือนว่ากล่าวเฮาโลดไผเป็นผู้ตักเตือนว่ากล่าวจีว่าญาณปัญญาก็ได้ จีว่าตั้งแต่ก็ได้แล้วเพราะมันเป็นเรื่องสมมุติ ดังนั้นจึงว่า แนะนำกันให้เข้าใจจริงๆเมื่อเราเข้าใจแล้วการประพฤติปฏิบัติของเราก็ก้าวหน้า ถ้าหากคนใด ยังอ่อนแอเลาะแหละอยู่แล้ว ยากที่จะรู้เรื่องนี้ ผม รับรอง ในตำรับตำรา หลักสูตรนักธรรมชั้นเอกบอกไว้ว่า ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่ อย่างถูกต้อง และให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ ย่างนาน7 ปีย่างกลาง7 เดือน ย่างเร็วที่สุดนับตั้ง1 วันถึง7 วันหรือ15 วัน มีอานิสงส์2 ประการเพิ่นว่า1เป็นพระอรหันต์ ในปัจจุบันศาสตร์นี้ภพนี้ หากไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในปัจจุบัน ภพนี้ศาสตร์นี้นั้นก็ต้องเป็นพระอนาคามีแน่นอนที่สุดเพิ่นว่านะ พระอนาคามีนะที่ได้มาเกิดในมนุษย์อีกเพียงชาติเดียวแต่เป็นว่า อันนั้นเอาไว้ซะก่อน เรื่องตำรับตำรา แต่ผมว่านี่เอาให้ทำแบบนี้แหละอย่างนาน3 ปี อย่างกลางปีนึง อย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่1 วัน ถึง90 วันอานิสงส์ไม่ต้องพูดเลย ทุกข์นั้นจะลดน้อยไปจริงๆ